านกลอง ร้องประกาศ
อยู่
อยู่ใน บทบาท ลิเก
ได้ได้ได้
ไม่เป็นไร
เหมือนรอให้ฉับ
เราไม่รู้จังหวะไงคะเราไม่
เหมือนแบบทิ้งแล้วก็ฉับ
ทิ้งขึ้นฉับลง
แต่สุดท้ายแล้วแต่สุดท้ายแล้วไม่ต้องไปกังวลเพราะว่าเขาต้องตามเราอยู่แล้ว
ยกมือขึ้นภาพเดี๋ยวเขาคลอตามเรา
ไม่ต้องไปกังวลมากหนูไม่ต้องกังวลหรอก มันก็เหมือนจังหวะดนตรีเรานี่แหละ
เดี๋ยวเราลืม
อ่ะพอต่อไปนี่ลูก
จะไปพูดขอ กับพ่อเขา ไม่มัวจับเจ้า
ได้ได้
ถูก
ใช่
เดินช้ำ
ถูกค่ะถูกถูกนั่นแหละน่าใช่เลย
มั่นใจเลย
จะไปพูด เน้น สูงไหมคะตัวนี้จะไปพูดเน้น ขอ
เล่นนะ
ถูก
เล่นน้
ไหน
ถูกหมดเลยถูก
ำได้ไหมถูกไหม นั่นไง
ถูกถูก
จะไปพูด
จะไปพูดเน้นขอ
เน้น
จะไป
เล่นน้ำ
จะไปพูดเน้น
อ๋อ
ขอเล่นน้ำเหมือนถ้าเกิดว่าถ้าเกิดคำมันยาวๆก็ซับ
จะไป พูด
เน้น
เน้น ขอเล่นน้ำ
ใช่ค่ะใช่
พ่อพ่อพ่อ
พ่อคงไม่ใจดำ
พ่อคงไม่ พ่อคงไม่ใจดำดูดา
นั่นแหละค่ะนั่นใช่เลย
อ่าใช่
จะรีบไปพบ
จะรีบไปพบ
น่ะ
ประสบ พ่อ
นั่นแหละค่ะ
แพรวพราวไม่รอ เวลา
นั่นแหละค่ะนั่นเลยใช่เลย
นั่นแหละนั่นแหละ
ไงนะ
อืมตอนนี้ เนี่ยตอนแรกร้องอย่างเงี้ย
พอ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 หาขี้ไง
ไอเรื่องแบบสูงต่ำมาได้เลย
อยากให้แม่อยากอยากให้แม่ร้องให้ฟังหน่อยค่ะไอ้ที่เราสงสัยเนี่ยค่ะ
เออ
อ๋อได้
ค่ะ
พยกเออจะไปที่ไหนวะพยกขาชี ตีกันเชียง หรือจะเป็นเคียง กันช้าง
เราสงสัย เห็นใครมาซุ่ม แอบมองอยู่มุม พุ่มไม้ ใครเพ่ง พิษ ไม่คิดอภัย ไมาทำเลวไหล ชลา ให้ตาเป็นตอ ขอให้เป็นติ่ง พร้อมด้วยกุ้งยิง ขึ้นตา
นิ่ง เห็นผู้หญิงเล่นน้ำ พลุดพลุด ดำดำมองดู เห็นอะไร ไม่เคยรู้ บอกเลยโอ้โห อ่าฮะ พอยกขาชี้ ตีกันเชียง หรือจะเป็นเคียง กัญชาอันนี้ร้องกับร้องร้องกับอีกคนหนึ่งใช่ไหม
เราสงสัย เห็นใครมาซุ่ม แอบมอง
ท่อนแรกร้องท่อนแรกแล้วก็ นะให้
โอเคค่ะ
เล่นได้เลยท่อนแรกเล่นเลยยาว
โอเคค่ะ เราสงสัย เห็นใครมาซุ่ม แอบมองอยู่มุม พุ่มไม้ ใครเพ่งพิษ ไม่คิดอภัย มาทำเลวไหล ชลา ให้ตาเป็นต้อ ขอให้เป็นติ่ง พร้อมด้วย กุ้งยิง ขึ้นตา ทั่วเขตแดนขอแฟนจงเมตตาฝากศรัทธาช่วยบังแงงแลเอ็นดูให้แพรวพราวได้กล่อมใจทุกฤดู ขอจงอุ้มชูต่อฝันด้วยหัวใจ ตราบชีพมาลอยสู่ไปเพื่อแฟนๆช่วยเปิดอ้อมแขนรับใจของแพรวพราวขอไปเป็นดาวเด่นพร้อมสกาวลบทุกเรื่องราว
นั่นหัวสวย
อย่าหลงเสียงไหมล่ะ
ขอโทษค่ะ
เสียงหวานมากเลยอะ
เอานางเอกเราขับไปแล้ว
จำเราไม่ได้
เอาก็คือแบบก็เหมือนแพรวพราวเมื่อกี้ไงเอาตอนแพรวพราวเลยก็ได้
อยากเป็นนางเอกลิเก งาคงจะเก และเข้าท่าพอยกกระเป๋านั่นน่ะเห็นไหม
ถูกคีย์ป่ะนี่ มันถูกคีย์ไหมเนี่ย
อยากให้เขา ตีตามเราไปเลยค่ะ
มันเป็นหมอลำมันเป็นหมอ
ก็ฟังคีย์ก่อนสิ
ให้ให้ตีแต่ให้ตีแต่
เอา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 คีย์เดียวกันกับซันไหมล่ะ เอาลูกเอาลูกห้า
ลูกห้าลูกห้าลูกห้า
พอดนตรีได้หนูก็เขา
นี่คือเดย์แสงทองอ่ะเดี๋ยวเจ้าก็บอกกันที่หลัง
แล้วที่ลองก่อน
เอาที่ลองก่อนนั่นไหมมาโอเค
อยากเป็นนางเอกลิเก
ตีมือได้
คงจะเกและเข้าท่า
เออไป
พอยกกระเป๋าหน้าหน้า
เออ
ให้ความเมตตาสงสาร ติดตามคอยเป็นแรงใจ คอยมอบมาลัยแบ่งพัน แสดงแค่สองสามงาน ได้หลายกว่าฉันลำเบิดดี
เอาฟังออกกันได้เนี่ยสรุป
เราไม่ออก
แก่น
ยาก
ไม่ยาก เขาก็บอกว่าเขาบ่ยากแล้วเนาะเขาอยู่แต่น้อยเนาะ อันนี้เป็นหมอลำนะ ขอบคุณแฟนทั้งหลายล้น ที่ติดตามผลงาน อยู่นานบ่เมื่อ ง่าย เบิ่งบ่เปิดบ่นาย ทั้งหญิงชายไอ้น้องมาจองมองตั้งแต่เว้น ตลอดซุ้มนักเต้น ตลกพานได้การเพลงดนตรีบรรเลงขับยาวสลับกับลำเลือง เป็นลำเวียงสำเนียงอ่อน ช่วงทำน้องบางตอนดัดแปลงห้อง เป็นของใหม่ พี่น้องเอาใจใส่ เคยได้ฟังตั้งแต่กี่มาเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไป อนุรักษ์สืบไว้ ให้ทันยุคทันสมัยแต่บ่ไล่ดอกของเดิม ให้แต่งเติมเนอเสริมสอน ก็จะประมาณนี้
คุณพระช่วย
เอาทีละท่อน
อ่ะ
เอามา
เอาไหมเพิ่น
โอ๊ยไม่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 ได้เลย
ได้
อ่ะลองดู
ไม่
นิดเดียวนิดเดียว
คือท่านร้องขนาดนี้คุณเอามีดมาแทงผมดีกว่า
ลองดู เอาไอ้ลองดูเมื่อกี้เขายังลองได้เลยเนาะอ่ะท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง
ไม่ไม่ได้จริง
ได้
ลอง
มันจะอับอายเขา
ท่อนไม่ท่อนเดียวท่อนเดียวท่อนเดียว ท่อนหนึ่ง
เออเว็บพอยครับอับอายมากเลยครับผมร้องนะฮะ นะฮะ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อันนี้หนึ่ง
ร้องไงครับ
ขอบคุณแฟนทั้งหลายล้น
โอเคพอแล้ว ขอบคุณแฟน
ทั้งหลายล้น
ทั้งหลายล้น
เออ ที่ติดตามผลงาน
ที่ติดตามผลงา
ที่ติดตามผลงาน
น
อยู่หน้าห่านบ่เมื่อไง
โอ้ยเยอะเยอะไปนะเยอะเราเยอะไปนะ
อยู่หน้า อยู่หน้าห่าน
อยู่นาน
บ่เมื่อไง
บ่เมื่อยง่าย
บ่เมื่อคือไม่กลับง่าย
บ่เมื่อยคือไม่กลับง่าย
ไม่โอ้ยฟัง
อ๋ออ๋อ
ก็จะตามทุกวักเนาะ
เอาเอา อันนี้อันนี้ไปเอาเนี่ยไปหนึ่งดอก
เออ
หนึ่งกบหนึ่งโขน
เออก็จะประมาณนี้
ก็จะประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้
ครับ
อันนี้ไม่ยากนะ
ไม่ยากใช่ไหม
อันนี้ยากไหม
อะไรนะ
ไม่ยากเนาะ
ยังถามอีกเหรอมันยากไหมคือเราเข้าใจนะว่าแต่ละศาสตร์นี่คือความยากที่เราไม่เคยเราก็รู้ว่าความยากของเขาการที่ร้องลิเกบ่อยๆก็คือความยากของเขา
<laughs> คำว่าคำว่าลิเกถ้าเปรียบเหมือนในอีสานก็ลิเกลาวนี่แหละ บ้านเรา
เหมือนจะใช้แบบ
คำว่าลิเกลาวอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะอันนี้ครูบาอาจารย์สอนจริงๆ
ลูก
ไม่แต่ฉันว่าหมอลำมันจะยาก
เลย
หมอลำ
กว่าลิเกตรงที่ว่ามันจะมีเมื่อกี้ทำนองขอนแก่นใช่ไหม
ใช่ ใช่
มันจะมีหลายทำนอง
แต่แต่ทำนองกาฬสินธุ์มันก็จะอีกอย่าง
อีกอย่าง
ใช่ทำนองอุบล
ใช่ทำนองอุบลอีก
ทำนองกาตินคอง
เพราะ เพราะว่ามันหลายมันหลายชนมันหลายชนเผ่า
มันหลายชนเผ่าแต่ละชนเผ่าก็จะมีทำนองของตัวเอง
สำเนียงเหรอครับ
ใช่
ใช่ค่ะ การรำก็จะเป็นคนละทำนองไปอย่างเช่นทำนองบัวบานครึ่ง
จังหวัดจังหวัดกาฬสินธุ์เขาก็จะรำไปอีกทำนองหนึ่ง
ตา ใช่
ยูดอน ยูดอน
ยูดอน
ยังเป็นสาวและโสด
เออ
เอาเอาแต่งแต่งก่อนไป
หนูชื่อฮอนซี มีดีนะจ๊ะ
ลองตามเขาที่หลัง
หนูชื่อฮอนซี มีดีนะจ๊ะ
หนูชื่อฮอสซี่ มีดีนะจัง
เอ้ยดีนะ
เอ้ย
ได้ไหม
เฮ้ยทำไมทำได้ทำไมกูทำไม่ได้วะ
ลอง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 เขาลองเขา
อ้าวลองดูซิตัวนี้
หนู
หนูชื่อ
โอเคพอละดีเดี๋ยว
ไม่มีร้องเลย
อ๋อไม่ไม่ใช่พอแค่หนูมันมันสะท้านใจมากเลย
อ่ะลองชื่ออ่ะอันนี้ชื่อเดเด้อ่ะลองลองแต่งให้เลย
บ้า
เดเด้เหรอ
เดี๋ยวแต่งเองก็ได้เพราะว่าถนัด
อ๋อญาติเขาแก่นี่เนาะ
หนูชื่อเดเดคาเปนะจ๊ะ
อันนั้นอีลุยแล้วค่ะ
อันนี้เขาอำกันเองได้เหรอ
ใช่ค่ะอำกันเองบางทีก็อำตัวเอง
จริงๆแล้วพออำกันเล่นกันเองคือไม่เคยเคืองกันเลย
ไม่ค่ะไม่เพราะว่าอยู่วงหมอลำจะหนักกว่านี้อีก
อ๋อ
หนักหนัก
หนักเพราะเล่นเล่นกันหนักแต่ว่าลงลงจากเวทีก็ปกติ
มันคือการแสดง
เราจะคือถีบแก้ผ้าอะไรอย่างเงี้ยได้เลยข่มขืนบนเวทีอย่างเงี้ยได้เลย
แสดงว่า หมายความว่าพรุ่งนี้ถ้าเล่น งั้นพรุ่งนี้เล่นจริงก็สามารถทำได้จริงหมดเลย
ทำได้แต่อย่าให้ตายก็พอ แค่นี้
อ่า